ครับสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับ ครับในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับหน่วยการเรียนรู้ที่4เรื่องสุขภาพกายและสุขภาพจิตนะครับเรามาต่อ จากอาทิตย์ก่อนนะครับจากอาทิตย์ก่อน ก็คือ ประโยชน์นะครับ ประโยชน์ของการมีสุขภาพจิตที่ดีนะครับก็คือ1ช่วยให้สามารถแก้ไขนะครับปรับปรุงการดำรงชีวิตให้อยู่ในสังคมได้ อย่างมีความสุข นะครับ รู้จักจุดอ่อนของตัวเองแล้วก็รู้จักจุดเด่นของตัวเอง นะครับ 2ช่วยปรับปรุงแก้ไข และป้องกันความคับข้องใจ นะครับในการอยู่ร่วมกับสังคมกับผู้อื่นนะครับ เราจะไม่มี การ เกลียดเพื่อนหรือว่าคับข้องใจหรือว่า ในเชิง นะครับในเชิงคิดไม่ดีกับเพื่อนเราจะไม่มีข้อนี้นะครับถ้าเรามีสุขภาพจิตที่ดี นะครับ 3ช่วยให้เกิดความเข้าใจตนเองนะครับและผู้อื่น รู้จิตใจความรู้สึกอารมณ์ของคนอื่นได้นะครับ จะนะในข้อนี้ก็หมายความว่า นะครับเราจะรู้ นะครับ เราจะรู้ว่า นะครับว่าเพื่อนคิดอะไรนะครับ พูดง่ายๆก็คือรู้จัก เอาใจเขามาใส่ใจเรา นะครับในข้อนี้ นะครับเราจะรู้ว่าผู้อื่นมีความรู้สึกอย่างไรในอารมณ์นั้น นะครับ บางทีเพื่อนเขาโกรธอยู่เราควรจะปฏิบัติตนอย่างไรนะครับหรือว่าเราจะเข้าใจความรู้สึกของเพื่อน นะครับ 4ช่วยให้สามารถตัวเองเนี่ย พัฒนาอาชีพการงานและครอบครัวได้ดี ครับในข้อนี้นะครับก็คือคนที่มีสุขภาพจิตที่ดี จะเข้ากับสังคมได้ง่ายนะครับ เข้ากับสังคมได้ง่ายก็คือ มันก็จะมีผลต่อเนื่องมาสู่การทำงานนะครับการทำงานเพื่อนร่วมงานก็ แฮปปี้นะครับ ก็เราจะพัฒนาอาชีพตัวเองได้ง่าย นะครับการทำงานนะครับหรือว่าอาจจะอยู่ในครอบครัวนะครับถ้าเรามีสุขภาพจิตที่ดีนะครับคนในครอบครัวนะครับเราไม่อารมณ์โมโหฉุนเฉียวง่ายนะครับ คนในครอบครัวเขาก็จะแฮปปี้เพราะว่าอะไรคนที่อยู่รอบข้างเรามีความรู้สึกกันทั้งนั้นนะครับ ถ้าเรามีสุขภาพจิตที่ดีมันก็จะช่วยพัฒนาใน จุดนี้ได้นะครับ มาดูข้อต่อไปนะครับ คุณค่านะครับและความสำคัญของสุขภาพกายและสุขภาพจิต คุณค่ามันมีคุณค่ายังไงนะครับ มาดูสุขภาพนะครับเป็นองค์รวมของร่างกาย และจิตใจ การที่คนเรามีสุขภาพที่ดีสมบูรณ์ไม่ใช่มีเพียงองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่จะมองในลักษณะขององค์รวมสุขภาพนะครับองค์รวมสุขภาพ ทั้ง3ประการจะส่งผลทำให้มีสุขภาพดี นะครับองค์รวมมีอะไรบ้าง 1 กายนำจิตนะครับก็คือจะทำให้กายดี จิตก็จะดีไปด้วยเช่นถ้าเราหิว แล้วเรากินข้าวเมื่ออิ่มแล้วเราก็จะอารมณ์ดีแต่ถ้าเมื่อไหร่หิว แล้วไม่ได้ทำแล้วไม่ได้ทานข้าวนะครับเราก็จะทำให้อารมณ์นั้นโมโหฉุนเฉียวหรือว่าโมโหหิวนะครับ แล้วก็มันก็จะส่งผลไปที่ความคิดนะครับถ้าเราโมโหปุ๊บนะครับความคิดเราก็จะ ยังไงแคบคำว่าแคบก็คือคิดในสิ่งไม่ค่อยดีนะครับคิด ในทางที่ไม่ดี นะครับ 2ถ้าจิตนำกาย นะครับจิตนำกายเป็นยังไง นะครับจะทำให้จิตดี และนำกายไปดี ก็คือถ้าเรามีอารมณ์ที่ดีไม่หงุดหงิดโมโหง่ายนะครับสภาพร่างกายเราก็จะไม่รู้สึกเจ็บป่วยนะครับไม่รู้สึกเจ็บป่วย ก็คือ จิตนำกายนะครับจิตเป็นกายนายเป็นบ่าวนั่นเองนะครับ 3ถ้าจิตวิญญาณนำกาย และจิตจะทำให้กายและจิตดี พร้อมที่จะเผชิญปัญหาและแก้ไขอุปสรรคต่างๆได้ โดยสติเพื่อให้เกิด ปัญญาในตนเองนะครับในข้อนี้ก็คือ นะครับ ถ้าจิตวิญญาณนำกายนำจิต นะครับก็คือ เราเนี่ยนะครับคิดดีในเรื่องที่ จะเจออุปสรรคนะครับถ้าเราคิดจะสู้ในอุปสรรคกล้าเผชิญปัญหาและแก้ไขอุปสรรคนั้นๆนะครับ เราก็จะตั้งสติตนเองแล้วก็แก้ปัญหา หรือว่าอุปสรรคที่ขวางหน้าเราได้นะครับนั่นคือความหมายของข้อ3นะครับ มาดู องค์ประกอบ ทั้ง3มีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ 1เป็นองค์รวมที่สร้างความสัมพันธ์ด้านสุขภาพนะครับก็คือ ความหมายมันก็คือ1แหละนะครับช่วยสร้างและเพิ่มพลังการช่วยสร้างและเพิ่มพลัง หมายความว่ายังไงครับคำว่าช่วยสร้างและเพิ่มพลัง ก็คือการออกกำลังกายเป็นประจำนะครับจะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายของเราทำงานได้เป็นปกตินะครับ 2ช่วยรักษาอารมณ์ นะครับ การออกกำลังกายต่างๆนะครับการออกกำลังกาย ช่วยลด ภาวะความเครียด ความวิตกความซึมเศร้านะครับเพราะว่าอะไรถ้าเราไปออกกำลังกายปั๊บ ร่างกายจะหลั่งสารอะดรีนาลีนออกมา แล้วมันจะทำให้เราอารมณ์ดีนะครับ ความเครียดก็จะหายไปความวิตกกังวลความซึมเศร้าต่างๆก็จะหายไปในเมื่อตอนเราออกกำลังกายเสร็จ เหงื่อออก รู้สึกมีความสดชื่น นะครับ ในข้อนี้ก็จะช่วยรักษาอารมณ์นะครับของการออกกำลังกาย มาดูข้อต่อไปนะครับช่วยสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น นะครับการออกกำลังกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กีฬาใดๆก็ช่างนะครับหรือว่ากีฬาใดๆต่างๆนานานะครับยกตัวอย่าง นะครับฟุตบอลช่วยสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นนะครับเราจะเห็นในสังคมสมัยนี้นะครับ เราจะเห็นว่าการแข่งขันฟุตบอลนะครับมันก็จะมีการแข่งขันฟุตบอลเชื่อมสัมพันธไมตรีนะ ฟุตบอลกระชับมิตรอย่างนี้นะครับเพราะว่า ก็จะสร้าง ให้เราเนี่ยรู้จักคนในสังคมมากขึ้นนะครับโดยการนำเอากีฬานะครับ โดยการนำเอากีฬาไป เชื่อมสัมพันธไมตรีนะครับมันก็จะเกิดข้อนี้ขึ้น นะครับเป็นผลดีไหมเป็นผลดีต่อตัวเอง เป็นผลดียังไงครับต่อตนเองก็คือ ทำให้ตัวเองนะครับมีสุขภาพร่างกายที่ดี นะครับต่อครอบครัว บางครั้งเวลาไป เล่นกีฬาครอบครัวก็จะ ตามไปออกกำลังกายด้วยนะครับมันก็จะส่งผลต่อ ครอบครัวมีความสัมพันธ์กันในครอบครัวที่ดี เพื่อนและบุคคลอื่นๆนะครับถ้าเราออกกำลังกายปุ๊บเราก็จะได้เพื่อนและสังคมอื่นๆตามมานะครับ 4ช่วยสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ ยังไงผู้ที่ออกกำลังกายจะมีอารมณ์ร่าเริงแจ่มใสนะครับไม่ซีเรียสไม่ ลดความเครียดวิตกกังวลความ ซึมเศร้านะครับ สุดท้ายเลยก็คือช่วยให้อารมณ์ดีแล้วก็จะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เราคิดในแง่บวก นะครับ ข้อ2นะครับอาหาร หล่อเลี้ยงสุขภาพ นะครับ มาดูข้อ1นะครับอาหารทางกาย อาหารทางกายเรานะครับก็คือปัจจัย4ในการใช้ชีวิต ครับ อาหารที่อยู่เครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรคนะครับ นี่คือปัจจัย4นะครับในการดำรงชีวิตของมนุษย์นะครับ ถ้าเราไม่กิน เราไม่มีที่อยู่เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค นะครับปัจจัย4ตรงนี้นะครับ ก็คือปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์นะครับ แล้วก็การสร้างเสริมสุขภาพ นะครับ มาดูอาหารทางกายที่เราสามารถทำได้ง่ายๆนะครับโดยไม่ต้องเสียทรัพยากรหรือว่าเสียอะไรเลยก็คือหนึ่งแหละ นะครับการพักผ่อน นะครับถ้า การพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับจะทำอะไรนะครับสมองก็จะไม่แล่น นะครับก็คือการพักผ่อนที่ดีที่สุดคือการนอนหลับนะครับถ้าคนไม่ได้นอนหนึ่งคืนนะครับ ถ้าคนไม่ได้นอนหนึ่งคืนนี่ครับสังเกตว่าตอนตื่นเช้ามาอาการจะง่วงงัวเงียนะครับก็คือการพักผ่อนคือการนอนที่ดีที่สุดนะครับ 2การออกกำลังกาย นะครับ 3ก็คือกิจกรรมนันทนาการ กิจกรรมนันทนาการในที่นี้ก็คืองานอดิเรก นะครับที่เรา ไม่ต้องเสียตังค์ไป เล่นนะครับ งานกิจกรรมนันทนาการอาจจะเป็น หนึ่งนะครับ พาครอบครัว ทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นงานบ้านหรือว่างาน ทำอาหารอย่างนี้นะครับเป็นกิจกรรมนันทนาการเน้นเพื่อความ สบายใจนะครับ การป้องกันอุบัติเหตุนะครับ 2อาหารทางจิตอาหารทางจิตคืออะไรนะครับ สิ่งที่จำเป็นต่อดำรงชีวิตทางด้านจิตใจของมนุษย์นะครับก็คือการมีความสุข รื่นเริง นะครับการไม่เจ็บป่วยและความสงบสุข นะครับในข้อนี้นะครับข้อไหนสำคัญสุดนะครับ ก็คือ การไม่เจ็บป่วยถ้าเราเกิดอาการรู้สึกเจ็บป่วยนะครับอาการทางจิตเราก็จะคิดฟุ้งซ่านและวิตกกังวล เกิดความเครียดตามมาก็จะทำให้ นะครับ ก็จะทำให้ ไม่มีความสุขนะครับ ถ้าไม่มีความสุขแล้วความสงบสุขก็จะไม่เกิดขึ้นดังนั้นนะครับ การเจ็บป่วยนะครับเป็นการไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐนะครับก็คือ ข้อนี้สำคัญ ที่สุดนะครับ 3อาหารทางจิตวิญญาณอาหารทางจิตวิญญาณคืออะไรนะครับ สิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะครับก็คือการเสียสละ อาหารทางจิตวิญญาณนี่ก็คือ ทำแล้วรู้สึกสบายใจนะครับ ทำแล้วรู้สึก ดีนะครับก็คืออาหารทางจิตวิญญาณของเรา นะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นนะครับอย่างเช่นเรา ลุกขึ้นใส่บาตรในตอนเช้าอย่างนี้นะครับ เรารู้สึกดีนะครับการเสียสละได้ช่วยคนอื่นอย่างนี้ นะครับการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ โอบอ้อมอารีการมีสติในการมีความเมตตากรุณา นะครับพวกนี้ก็คือทำไปโดย นะครับทำไปโดย จากความรู้สึกของเราทำไปแล้วมันสบายใจมันรู้สึกโล่งมันรู้สึกดีนะครับมันก็จะเกิดความสุขอย่างแท้จริงนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับเราได้เรียนไปแล้วนะครับจบหน่วยการเรียนรู้ที่4ในเรื่องของสุขภาพกายและสุขภาพจิตนะครับ มีการบ้านนะครับการบ้านสำหรับรายวิชาสุขะนะครับให้นักเรียนจดบันทึกตามสไลด์ที่สอนนะครับไม่เยอะนะครับ ต่อจากอาทิตย์ก่อนนะครับ 2. ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน่วยการเรียนรู้ที่4ใน Google Form ตามลิงก์ด้านล่างที่ครูจะแนบให้นะครับ ใน เพจ Facebook ชั้นม.2 นะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดตัวนี้นะครับเป็นคะแนนเก็บ5คะแนนนะครับ ทีนี้เราเหลือหน่วยการเรียนรู้ที่5นะครับหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาใน อีก2อาทิตย์นะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่5นะครับอย่าลืมนะครับใกล้จะจบหน่วยการเรียนรู้ที่5แล้วนะครับตอนนี้เราจบหน่วยการเรียนรู้ที่4แล้ว งานใครที่ค้างอยู่นะครับก็ให้ไปทำนะครับถ้า ไม่มีงานปั๊บก็ไม่มีคะแนน นะครับ โอเคนะครับสำหรับรายวิชาพละศึกษาครูจะสั่งงานทางในไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าให้ปฏิบัติอะไรนะครับ สำหรับอาทิตย์หน้าเจอกันในหน่วยการเรียนรู้ที่5นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ